สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอมาคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักหน่วยล่างในทางในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ 63 นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ <coughs> จ้ะสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยล่างสำหรับสูตรนะคะเอาหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกสามบวกหนึ่งบวกห้านะคะ สามตัวเลขนะคะสำหรับหลักหน่วยล่างในการคำนวณสูตรในวันนี้นะคะ สำหรับสูตรคำนวณนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าหลักหน่วยล่างของเราในการคำนวณในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอเอาตัวเลขบุกเลยนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยบนนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสอง สิบเก้า สิบเก้าบวกสามนะคะยี่สิบสองได้ตัวเลขสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกห้า ได้แปดสำหรับผลออกนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมาออกหกแปด การคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสองเลขสามและเลขแปดผลออกหกแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหกแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะเลขสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสาม สิบสาม สิบสามบวกสาม สิบหก สิบหกบวกสอง สิบแปด สิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามนะคะยี่สิบหกได้ตัวเลขเด่นหก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองได้เลขสองจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกศูนย์หก สำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นได้หกเลขเจ็ดและเลขสองผลออกศูนย์หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นได้หกนะคะ ได้หกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกศูนย์หก ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสาม สามสิบแปด ได้ตัวเลขเด่นแปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้ตัวเลขสี่สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขแปดเลขเก้าและเลขสี่ผลออกเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักหน่วยล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะเรามารับชมกันต่อ หลักหน่วยบนนะคะเลขสาม สามบวกเก้า สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ก็ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ดได้ตัวเลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม ได้ตัวเลขเด่นสามสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแปด สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะคำนวณในเลขเด่นเลขเจ็ดเลขแปดและเลขสามผลออกเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหน่วยบนเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสาม สี่สิบเจ็ดได้ตัวเลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขสามสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเจ็ด ในงวดนี้ได้เจ็ดเบิ้ลสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะคำนวณในเลขเด่นเลขเจ็ดเลขแปดและเลขสามผลออกเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเจ็ดเจ็ด ในงวดนี้ได้เจ็ดเบิ้ลนะคะคืองวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งเมษายนพศ63นะคะแต่เลื่อนมาถึงวันที่สิบหกแล้วนะคะพฤษภาคมพศ 63จ้ะสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างก็ขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ ไม่ทราบว่าสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะเรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยบนนะคะเลขหก หกบวกเจ็ดนะคะสิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหก ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามนะคะสามสิบสองได้ตัวเลขเด่นสองขอบวกอีกครั้งนะคะขอย้ำอีกครั้ง หลักหน่วยบนนะคะเลขหก หกบวกเจ็ด สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหก ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสาม สามสิบสองได้ตัวเลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม สามบวกห้าได้แปดจากสำหรับผลออกนะคะ เรารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม <coughs> ขอโทษนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะสำหรับเลขเด่นที่เราคำนวณได้นะคะในวันนี้หลักหน่วยล่างนะคะคำนวณได้สามตัวเลขนะคะเลขสองเลขสามและเลขแปดนะคะเลขสองเลขสามและเลขแปดนะคะทางเราคำนวณได้นะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างหรือไม่นะคะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะยังไงก็ใกล้จะถึงนะคะสลากรัฐบาลออกทางเราก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกทีนะคะทางเราก็สำหรับงวดนี้ทางเราก็จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกทีนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม จ้ะคำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ